กรี๊ดหนักมากนนกุลรับแล้วกำลังคุยกับแอฟทักษอรมองอนาคตถึงภรรยา ชาวด้อมกรี๊ดแตกกันเลยทีเดียวหลังล่าสุด พระเอกหน้าใสนนกุลชานนท์ออกมายอมรับผ่านสื่อว่ากำลังอยู่ในช่วงสานสัมพันธ์กับนางเอกสาวแอฟทักษอรนางเอกรุ่นพี่จริงๆ เริ่มคุยกันหลังจากซีรีส์ถ่ายทำจบ ก่อนหน้านั้นก็มีคุยกันอยู่แล้ว แต่หลังจากเริ่มคุยกันมากขึ้น ก็รู้สึกชอบพี่เขามากขึ้น ตนเป็นฝ่ายจีบก่อน เพราะพี่แอฟดูแลดี ตอนป่วยหาข้าวมาให้กิน เลยชอบตั้งแต่ตอนนั้น แล้วก็เริ่มจีบด้วยกันชวนไปกินข้าว ผ่านด่านปีใหม่ไหม ก็มีบ้าง แต่น้องน่ารักอยู่แล้วเข้ากับทุกคนได้อยู่แล้ว อย่างที่บอกไปเพิ่งตอบรับสถานะกันสองคนก่อนงานคุณพ่อพี่แอฟไปไม่นาน เรื่องสัมภาษณ์คุยกับพี่แอฟแล้วก่อนมาพูด ส่วนเรื่องรักต่างวัยไม่ใช่เรื่องน่ากลัว ตอนนี้หวังว่าจะไม่มีกำแพงนั้นเหลือแล้ว ณ ตอนนี้พูดได้เต็มปากว่าคุยอยู่คนเดียวเท่านั้น และยังไม่ใช่แฟน วันไหนจะเลือกใช้คำว่าแฟน คงเป็นระยะแฟนไปถึงภรรยา ติดจรวดแน่นอน วางแผนไกลขนาดนั้นเลยไหม แน่นอนเพราะโตกันทั้งคู่แล้ว และมันคงไม่ควรใช้เวลานาน เดี๋ยวพี่เขาไม่รอ